เย้ เยี่ยม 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 ไปให้สุด ไปให้สุด ไปอีก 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 เยี่ยม เยี่ยม ไป Standby ออก้า standby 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 เดี๋ยวต่อเลย เดี๋ยวต่อ standby ตรงนี้ ต้องอย่างนี้ ประเทศไทย อีก 1 นาที เตรียมตัวต่อเลย ก็ Thailand Thailand นี่เว้ย โอ้โห